สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับพีทเพชรยนต์เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมจะมีรถยนต์มานำเสนออีกหนึ่งคันเป็นรถยนต์ที่น่าสนใจครับเป็นรถสไตล์ผู้บริหารเลยนะครับก็เป็นคันนี้นะครับ Honda Accord Gen 9 นะครับคันนี้เป็น 2.4 EL ก็ตัวท็อปเลยนะครับเดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมกันนะครับ เริ่มจากทางด้านหน้ากันก่อนนะครับคันนี้นะได้ออปชั่นครบๆเลยก็เขาเป็นตัว 2.4 EL ก็เป็นตัวท็อปนะครับเป็นตัว Minor Change เป็น Gen 9 นะครับในเรื่องของกระจังหน้านี้โดดเด่นเลยนะครับที่เป็นโครเมียมนะในส่วนของระบบไฟหน้านะครับเป็นแบบ LED เต็มรูปแบบนะครับก็เป็นแบบ LED ชุดใหญ่เลยนะครับไม่ว่าเป็นไฟเลี้ยวไฟ Daytime Running Light หรือไฟหน้าต่างๆเป็นแบบ LED หมดแล้วนะครับ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับได้เป็นแบบ LED นะครับออกแบบในทรงแนวนอนนะครับก็ให้ความสปอร์ตนะครับความหรูหรานะครับสไตล์รถผู้บริหารทรงสปอร์ตนั่นเองนะครับคันนี้นะ มาดูในส่วนของด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี้จะเป็นล้อแม็กอัลลอยขนาด 18 นิ้วนะครับมาพร้อมยางใหม่ๆเลยปี 19 นะครับคันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มค่ากันไปเลยนะครับสภาพยางสภาพแม็กอันนี้ไม่มีร่องรอยในการขูดในการเฉี่ยวชนเลยนะครับทั้งตัวบอดี้ต่างๆนะครับเส้นสายต่างๆบางเดิมทั้งคันแน่นอนนะครับในส่วนของ ไฟเลี้ยวนะครับติดตั้งที่กระจกมองข้างนะครับที่เป็นแบบแนวเส้น LED นะคันนี้ก็ เป็นรถหรูนะครับกระจกมองข้างนี้ก็ปรับพับไฟฟ้าได้นะครับมือเปิดนะครับ เป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมระบบ Entry Smart นะจะเห็นได้ว่านะครับ คันนี้นะในช่องของกระจกเนี่ยนะครับตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะครับอันนี้เพิ่มในความหรูหราความสปอร์ตของรถนะครับโดดเด่นขึ้นนะให้ดูนะครับโครงสร้างนะครับคันนี้นะปี 2017 นะครับคันนี้ปี 2017 ไมล์ก็ประมาณ 100,000 นะครับก็ถือว่าอยู่ใน rate ของการใช้งานนะคันนี้สภาพโดยรวมนะครับไม่มีแน่นอนในเรื่องของเฉี่ยวชนไม่มีแน่นอนในเรื่องของอุบัติเหตุชนหนักนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับและสีบางเดิมทั้งคันแน่นอนนะคันนี้ มาดูในส่วนของด้านหลังต่อนะครับไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับแนวเส้นแบบ Light Guiding นะคันนี้นะครับ พวกฝาคาดนะครับฝาท้ายอันนี้เป็นแนวเส้นนะครับโครเมียมเลยนะครับลงมาสู่ด้านล่างนะครับปลายท่อสแตนเลสนะครับคันนี้นะเดี๋ยวมาดูในส่วนของภายในห้องเก็บสัมภาระนะครับสำหรับ รถผู้บริหารนะ หนึ่งนะครับ ฮอนด้า เนี่ยนะครับ ห้องเก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างนะครับสไตล์ผู้บริหารนะครับใส่ถุงกอล์ฟได้นะครับสัมภาระออกเดินทางไกลๆได้อันนี้อเนกประสงค์นะครับ มาดูในส่วนของ ล้ออะไหล่นะ ล้ออะไหล่นี่เป็นล้อแม็กลายเดียวกับที่ติดรถมาเลยนะครับก็ ใส่ได้สบายๆนะครับขนาดเดียวกันนะครับยางล้อแม็กด้วยนะครับลายเดียวกันเลยนะครับใส่ได้ไม่อายนะครับราคาหลักล้านนะ รถผู้บริหารนี่เปิดตัวก็ประมาณ1.4 ล้าน 1.5 ล้านนะครับ นะ คันนี้นะครับมีในเรื่องของออปชั่น กล้องถอยมาให้ด้วยนะคันนี้นะครับ 2.4 EL นะเป็นตัวท็อปๆเลยนะครับ ดูในส่วนของโครงสร้างความสวยความงามนะครับคันนี้รับประกันอย่างที่ผมได้เรียนมานะครับสีบางเดิมทั้งคันนะครับไฟเบรกดวงที่3เป็น LED นะครับรองรับเชื้อเพลิงน้ำมันเชื้อเพลิงได้ถึง E85 นะเดี๋ยวไปดูในส่วนของภายในกันนะครับว่าคันนี้สวยงามแค่ไหนออปชั่นอะไรมีเด็ดๆบ้างนะครับ นะ กุญแจเขานะครับเป็นแบบ smart key นะครับก็เป็นกุญแจแบบ keyless นะ มานะครับ มาดูในส่วนของด้านในนะครับหรูหราเลยทีเดียวนะครับตกแต่งด้วยสีดำ piano black นะครับแนวแผงแนวประตูต่างๆนะมือเปิดด้านในก็เป็นโครเมียมนะอันนี้เป็นสวิตช์ปรับ เซตเบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้านะ สะดวกสบายนะกระจกมองข้างนี้ปรับพับเก็บไฟฟ้าได้นะครับ ไล่กันมาถึงพวงมาลัยนะครับนะพวงมาลัยนี้เป็นแบบ multifunction นะครับทรงสปอร์ตนะ และยังมีด้วย cruise control ด้วย paddle shift ด้วยนะครับให้มานะในส่วนนี้ควบคุมในเรื่องของหน้าจอนะครับหน้าจอต่างๆนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ push start นะหน้าจอนี้ออกแบบได้ดูดีดูสวยงามมากนะครับนะพวงมาลัยปรับได้นะครับขึ้นลงเข้าออกได้ นะครับหุ้มหนังแท้แล้วก็ยังเป็นพวกลายไม้มาให้เป็นวัสดุพรีเมียมต่างๆนะครับให้หรูหราขึ้นนะครับก็สไตล์รถผู้บริหารนะ วันนี้ก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ เป็นเจ้าของได้แล้วทุกคนนะครับเปิดเพียงแค่ 875,000 บาทนี้ก็ถือว่าได้ออปชั่นหรูๆออปชั่นครบๆเลยนะครับ แอร์อัตโนมัตินะคันนี้แอร์อัตโนมัติแล้วนะครับ นะแบ่ง2โซนด้วยนะครับสบายๆนะ จอนะครับ จอนี้ขนาด 7 นิ้วนะครับลิงก์กับ กล้องถอยหลังให้ด้วยนะ เวลาเข้าเกียร์ถอยนี่จอนี่ก็จะแสดงผลให้ด้วยนะครับพร้อม guide lane ให้นะครับจอสัมผัสด้วย นะมีม่านหลังให้ด้วยนะครับเป็นม่านไฟฟ้านะครับ นะเป็นม่านหลังม่านไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับดูในส่วนของด้านหลังนะครับม่านก็จะทำงานนะ นี่นะครับเป็นม่านนะครับบังแดดสำหรับผู้บริหารนะครับ นะเป็นม่านที่ไฟฟ้าด้านหลังนะครับเปิดปิดได้ นะครับก็มีนะเบาะหุ้มหนังลายรูด้วยนะครับสะอาดสะอ้านเลยดูดีดูสวยงามนะครับนั่ง firm นะครับกระชับสรีระด้วยออกแบบด้วยเบาะอุ้มใหญ่นะครับนะมีปีกรองรับสรีระเพื่อป้องกันนะครับการโยกการคลอนของตัวเราได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับที่การออกแบบ นะครับให้ความละเอียดหรูหรานะครับเบาะนี้ก็สามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับนะปรับขึ้นลงก็ออกให้ปรับด้านข้างนี้แล้วก็ปรับด้านข้างนี้ได้ด้วยนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้บริหารที่มานั่งฝั่งนี้นะครับคนขับก็ปรับให้ได้หรือ ในส่วนของสมาชิกในครอบครัวนั่งไปนะครับอาจจะไม่สะดวกในการปรับหรือปรับไม่เป็นเราก็สามารถที่จะอำนวยความสะดวกให้ได้นะครับ กระจกนะครับตัดแสงอัตโนมัตินะครับอันนี้กระจกตัดแสงอัตโนมัติ นะครับก็สะดวกสบายด้วยนะครับ ที่บังแดดต่างๆนะครับมีกระจกมาให้ด้วยนะครับพร้อมไฟนะครับมี2ด้านนะครับนะครับพร้อมไฟด้วยอันนี้ หรูหราชัดเจนเลยนะครับคือออกแบบได้ดีแล้วก็หรูหรานะครับกว้างขวางนะตำแหน่งของเกียร์ตำแหน่งของเบาะต่างๆนี่ดูดีดูสวยงามนะเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังเขาทีนะครับ ดูในส่วนของด้านหลังนะครับนะด้านหลังนี่ก็ดูดีดูสวยงามนะครับมีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะ ด้านหลังนะครับนะที่พักแขนแล้วก็ที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับพร้อมช่องตรงนี้นะครับหยิบจับนะ สิ่งของที่อยู่ด้านหลังได้ด้วยนะครับอันนี้ก็อเนกประสงค์นะครับสะดวกสบายเบาะด้านหลังนี้นั่งนุ่มนั่งสบายนะครับตำแหน่งองศาที่ดีนะครับ และที่ประตูด้านข้างไม่พอนะครับอันนี้คันนี้ยังมีนะครับไฟ ground light หรือไฟ welcome light นะครับทั้ง4ประตูเลยนะครับอันนี้เพื่อความสะดวกความปลอดภัยด้วยนะครับเวลาเปิดประตูยามค่ำคืนนะอันนี้ก็ สไตล์หรูๆนะครับสไตล์หรูๆสไตล์สปอร์ตด้วยนะครับเป็นรถระดับผู้บริหาร เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้ากันนะครับคันนี้สวยงามแค่ไหนความสวยความงามและความเดิมนะ เนี่ยเปิดมานะครับจะมีโช้คผ่อนแรงนะครับคันนี้จะมีโช้คผ่อนแรงแล้วนะครับ มาดูในส่วนของความเดิมนะครับ ฮอนด้านะครับอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของบาร์โค้ดต่างๆนะครับ นะบาร์โค้ดที่ฝากระโปรงนะครับสัญลักษณ์ต่างๆนะครับซีลต่างๆเนี่ยของแท้ของเดิมแน่นอนนะคันนี้นะครับการันตีได้เลยนะครับในส่วนของ น็อตด้วยนะครับน็อตยึดต่างๆนะครับคันนี้ก็ไม่มีร่องรอยการไขการถอดนะครับอันนี้ก็ของแท้ของเดิมนะครับคานด้วยนะครับพวกนี้นะครับ mark ต่างๆเม็ดอาร์คต่างๆอันนี้การันตีนะครับของเดิมนะ ก็ อย่างที่ผมได้เรียนนะครับบริษัทเพชรยนต์ของเราเนี่ยคัดรถสวยเกรด A คุณภาพนะ เครื่องยนต์นะครับคันนี้เป็น 2.4 EL นะครับก็เป็นตัวท็อปๆเลยนะครับในเรื่องของความแรงไว้ใจได้นะครับในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองก็ไม่ถือว่า เปลืองมากนะครับคันนี้แล้วก็ที่สำคัญไม่จุกจิกด้วยนะครับเครื่องยนต์ใหญ่นะ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับในเรื่องของศูนย์บริการต่างๆ ฮอนด้า เขาก็ เป็นศูนย์บริการที่ใหญ่อยู่แล้วนะครับอันดับหนึ่งอันดับต้นๆเลยของบ้านเรานะครับก็ ไว้ใจได้ในเรื่องของปัญหาจุกจิกต่างๆไม่มีแน่นอนนะครับ หลังจากที่เราได้ดูรีวิวกันไปนะครับรอบนอกรอบในนะครับภายในภายนอกและก็ออปชั่นต่างๆนะครับคันนี้นะเปิดตัวอยู่ที่1.4 ล้านประมาณ1.4 ล้านเกือบ1.5 ล้านนะครับวันนี้ที่เพชรยนต์ของเรานำมาเปิดเพียงแค่875,000 บาทนะครับ875,000 บาทนี่คุณได้สภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะครับรถระดับผู้บริหารด้วยนะครับสไตล์ สวยๆสไตล์หรูๆด้วยนะครับวันนี้นะก็เข้ามาดูมาชมกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับนะโทรสอบถามมาที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับจะมีพนักงานให้ บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสำหรับวันนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากเจ้า Honda Accord 2.4 EL ปี 2017 คันนี้ไว้พิจารณา1คัน สวัสดีครับ